ตัวป่วน
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ กับช่องพังคำแพงชาแนลค่ะ
ติดไป ติดสายไหมพ่อเอา
กิจวัตรประจำวันตอนเช้าของพ่อควานนะคะ
ติดสายไหมเออเอ็ด
สองสาวก็ยังงอนกันอยู่ค่ะ ยังงอนกันอยู่นะคะ
สายบนไหม
บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ
ตักมา
วันนี้คงฝนตกติดกันสามวันนะคะ วันนี้คงไม่ตก แม่ควานคิดว่าวันนี้คงจะไม่ตกนะคะ แดดแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ทรงคือสิมีแดดแต่เช้านะคะ สองสาวก็ วันนี้คงสิฮ้อนอยู่จ้ะเนาะ หลังจากเย็นมาสองสามมื้อแล้วนะคะ ก็จะแฉะๆหน่อยนะคะ เพราะฝนตกหลายวันนะคะ แต่ตกไม่หนักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ถึงขั้นต้องงมหาเจ๊คำแพงนะคะ อันนี้ก็คฤหาสน์ของเขาค่ะ เขาก็ขุดตรงนี้ พ่อขวัญก็เอาดินไปกบไว้แล้วนะคะ เอาดินไปกบไว้ให้เขา แฉะหน่อยเขาก็ไม่อยากจะเดินนะคะ เจ๊คำแพงเรา แฉะหน่อยก็ไม่อยากเดินค่ะ นู้นสปาโคลนนะคะ จุดไฟจุดควันไฟให้กับบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนฝนตกยุงสงสัยยุงเยอะค่ะ พอควานตื่นมาบอกยุงเยอะ เจ๊คำแพง ก็เลยสปานะคะ โปะขี้โคลนไว้เนาะค่ะเนาะ กันยุงจ้ะ ละอองดาวก็หนาตึบเลยนะคะ วันนี้มีแดดแต่เช้าเลย หลังจากอากาศครึ้มๆมาสองวันนะคะ
ตากบนสูงไหม
ละอองดาวก็สิอาบน้ำ ก่อนเจนะคะ มาดูว่าวันนี้เขาจะคุยกันไหมนะคะ เขางอนกันตั้งแต่ อ่า เจร้อง
มันบ่เปียกหลัง
พี่ร้องน้องวิ่งนะคะ ตั้งแต่วันก่อนนะคะ เจคำแพงยุให้ ละอองดาว วิ่งนะคะ กลับมาละอองดาวโดนพ่อดุค่ะ ก็ไม่คุยกับพี่นะคะ มาดูว่าวันนี้เขาจะคุยกันไหมนะ เบิ่งเอี่ยเพิ่นคุ้มแต่สิถาม น้องเพิ่นก็หันตะตูดให้เอี่ยเพิ่น อาบน้ำนะคะ อาบน้ำกับละอองดาวนะคะ อาบน้ำตอนเช้าเข้าคฤหาสน์ค่ะ มีแปรงถูประจำตำแหน่งด้วย อาบน้ำเน่ นี่ เจเรานะคะ เจ เจสปาซะจน <laughs> โอ้ไว้โอ้ไว้เดี๋ยวผิวสิเสีย เจว่าพุ่นเอา อีหยังไปปลูกไว้ข้างบนข้อแล้วพุ่น
เอ้า เก็บมาเก็บเออเออเออน่ะเออน่ะ เก็บเออน่ะถูก
เก็บสายยางให้พอสิเก็บบ่
ถูกมาแล้ว
นี่ละอองดาวของเราอาบน้ำนะคะอาบน้ำเจ๊อาบน้ำเขาบอ เจ๊สิอาบบอ เจ๊รอก่อนเด้อ น้ำไหลคอยจ้ะน้ำไหลไม่แรงนะคะ เป็นจังไหนนี่เป็นจังไหน เป็นจังไหนนี่ ฮะ เป็นจังไหน นอนหลับดีบ่ แล้วเบิ่งสายตาคือยังบ่ทันตื่นเลยจ้ะตาคือยังบ่ทันตื่นเลยเจ๊เฮา เจ๊แพง เจ๊แพงนอนหลับฝันดีไหม อยากอาบน้ำน้องเขา หันมานี่เบิ่ง โอ้ยตาแม่บ่ทันตื่นตินั่น ฮะ ตาบ่ทันตื่นเลย ปลุกแต่เช้าเลยเจ๊แพงบอก โธ่ละอองดาว ประมาณจัก ยี่สิบนาทีพุ่นแล้วนะจ๊ะยี่สิบถึงสามสิบนาทีมันจังสิขัดเขา ออกได้หมดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาสปา หนาเตอะเลยนะคะหนาเกอะเลย <laughs> หญ้าก็เลยอยู่กี่ต้นนะ หก หกเจ็ดกอนะคะ หญ้าสองสาวของเฮานะคะ แดดค่ะวันนี้แดดนะคะวันนี้สงสัยสองสาวจะได้ตากแดดแล้วนะคะหรือหาดเพิ่น พอก้อนก็เอาดินไป ไปกบ หม่องเพิ่น ยืนนะคะเนาะ ทั้งฉี่ทั้งอึนะคะตรงนั้นน่ะ เขาก็จะขุด ขุดเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ จะแฉะหน่อยแล้วก็ไม่อยากจะยืน เนี่ยเนี่ยเจสำอางของเฮานี่เจใหญ่ของเฮานี่แฉะแน่บ่บ่บ่อยากยืนเลยค่ะ แม่นบ่ แม่นบ่เจแพง แดด มีแดดร้อนนะคะ สาวสวยยังไงก็สวยใช่ไหมคะแม่แม่จ๋ายังไงก็สวย สปาโคนหนาเกิดก็สวยค่ะคุณ ตาโปโปก็สวย โอ้ยเบิ่งไก่ไก่ก็อยากมาเลี้ยงสร้าง เฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่ เห็นไหมละอองดาวไม่สวยเท่าคำแพงเลย เจ๊คำแพงเราสวยกว่าทำเฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่เลยนะคะ คุณละอองดาวกับพ่อควานก็ส่งสิได้ ได้อาบพักใหญ่หนึ่งนะคะเนาะเจ๊คำแพงเฮาแห่งแต่สิโดนเนาะค่ะเนาะพุ่น เจ๊คำแพงหนาเลยนะคะสปาไว้เสียจนบ่เห็นตาเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้ากับภารกิจของพ่อควานนะคะ ก็จะ ประมาณนี้เพราะว่ากักตัวเราก็ยังยังไม่ครบนะคะโดยปกติถ้าถ้ากักตัวครบแล้วตอนเช้าเราก็จะออกไปหาหญ้านะคะ ออกหาหญ้ามาให้สองสาวของเฮานะคะเนาะ กับท่านได้ฮู้เลยว่าสิไปหาหม่องใดไปจุดใดก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ นานมากเราไม่ได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ นานมากๆแล้วนะคะ ก็เหลืออีกวันพฤหัสนี้นะคะวันพฤหัสนี้ ก็จะครบการกักตัวของแม่ควานพ่อควานนะคะสิได้มีภารกิจออกไปหาหญ้าให้เขาเนาะค่ะเนาะไปหาทีนะคะหาถามทีเป้าที่สิเช่าเขาปลูกหญ้าให้สองสาวของเรานะคะ อนาคตบ่ฮู้ว่า สิปลูกได้กินง่ายบ่เนาะ สองสาวเฮาสิเพียวล่มบ่เนาะค่ะเนาะมีส่วนเว้าส่วนโค้งหรือไม่ก็ ฝาก แม่ๆติดตามตอนต่อไป นะคะติดตามให้กำลังใจสองสาวเราด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่จ้านะคะอย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อเป็น อาการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรานะคะให้ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่เมตตาด้วยนะคะสองสาวของเฮานะคะเจคำแพงอุบปุบ อุบลุ่มนะคะ นี่ค่ะ พี่ร้องน้องวิ่ง จังแม่แม่เพิ่นว่านะคะเนาะยังยังยังใส่ใดอยู่ค่ะมือว่านก็ก็สิจุดน้องอยู่ค่ะเนาะก็สิจุดน้องอยู่หมาก็จะวิ่งเข้ามาฝั่งโน้นนะคะฝั่งโน้นนะคะมุมโน้นที่ละอองดาววิ่งออกไปนะคะมุมโน้นนะคะ <laughs> ละอองดาวก็สิไปตะมองเกาเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะคฤหาสน์ของเพิ่นนะคะ นี่ สาวสวยของเฮา มือมือที่วิ่งกลับมาก็มาพังค่ะ พอควานก็ได้เอาไม้ ค้ำไว้นะคะเนาะนี่ไม้สามตัว ค้ำเสาตรงนี้ไว้นะคะละอองดาว ละอองดาวเพิ่น เพิ่นดันนะคะแล้วดินมันมันนิ่มนะคะฝนตกดินนิ่ม เสาก็นิดเดียวเขาดันหน่อยเดียวนะคะปีไปเลยพอควานก็เลยฝ่าเห็ดไว้ยันยันฮอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ แม่ควานก็ขอจบคลิปก่อนเด้อค่ะเด้อขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ กดอ่า subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เจ๊ เจ๊สวัสดีค่ะหน่อยสิคะ บ่เป็นจ้าได้แต่ยืนสวยๆนะคะได้แต่ยืนสวยๆจ้า สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ